ลิปทินท์ คือลิปประเภทไหน เป็นธรรมชาติหรือไม่ แล้วสามารถทำให้เป็นเนื้อ matte ได้ไหม เดี๋ยวไปฟังครูอธิบายกันนะคะ สวัสดีค่ะ ครูสุนะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ ครูสอนทำสบู่และเครื่องสำอาง อยู่ในกลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี และครูยังมีเพจที่รองรับการตอบปัญหาหรือการซื้อสินค้าซื้อคอร์ส ชื่อว่าเพจโรงงานผลิตสบู่รับสร้างแบรนด์สบู่ by Krusu และก็ยังมีไลน์แอดครูสุนะคะ วันนี้ครูจะมาคุยเรื่องลิปทินท์กัน ลิปทินท์ หรือลิปที่เป็นน้ำนะคะ เนื้อเขาจะเหลวๆ ใสๆ หนืดน้อยกว่าลิปกลอสนะคะ เขาจะโปร่งแสงนิดนึง ลิปทินท์เนี่ยส่วนมากเนี่ยมีส่วนผสมของน้ำเยอะ ดังนั้นเราต้องใช้สีผสมอาหารหรือสีที่ละลายในน้ำ ด้วยความที่เขาเป็นน้ำเนี่ยนะคะ เขาจะระเหยเร็ว เพราะฉะนั้นส่วนมากเราจะใช้ลิปทินท์เนี่ยเป็นการรองพื้นลิปชั้นแรกก่อน สีเราไม่เข้มข้นมาก เพราะเขาสามารถเติมได้หลายๆครั้ง ในการรองพื้นด้วยลิปทินท์นะคะ และเราทาทับด้วยลิปอื่นๆ เราควรจะดูสีใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่หลอก หรือว่าถ้าต้องการที่เป็นลุคสบายๆเป็นธรรมชาติ เราอาจจะทาติ้นชั้นแรก แล้วก็ทาด้วยลิปกลอส เป็นลุคที่ดูสบายๆนะคะ ได้เป็นแมตต์มากหรืออะไรมาก วันหนึ่งเติมได้หลายๆครั้งนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นความเป็นธรรมชาติ ดูแล้วริมฝีปากอิ่มเอิบเป็นธรรมชาติ เพราะส่วนมากจะทาด้วยลิปกลอส อย่างวันทำงานอย่างนี้ค่ะ เราไม่แต่งหน้าจัด เพราะฉะนั้นเราส่วนมากเราจะทาด้วยลิปทินท์ก่อนง่ายๆ แล้วก็ทาลิปกลอส top ข้างบน แล้วก็ทำงาน พอทานอาหารกลางวันเสร็จเราก็ทาทับอีก เพราะว่าลิปทินท์จะไม่ทำลายริมฝีปากเรา นี่นะคะลิปทินท์ เขาจะดูโปร่งแสงนะคะ เม็ดสีเราจะไม่แน่นมาก เพราะอาศัยว่าทาทับหลายๆครั้งหรือเมื่อรู้สึกว่า ต้องการให้สีเด่นขึ้นมานิดนึงแต่ไม่จัด ดังนั้นก่อนทาลิปติ้นเนี่ยบางคนเราจะใช้ ลิปบาล์มทารองพื้นไปก่อนเพื่อเป็นการบำรุงริมฝีปาก แล้วทาลิปติ้นตามแล้วก็ กลบด้วยกลอส หรือว่า ลิปติ้นลิปท็อปที่เป็นมี glitter นิดหน่อย หรือว่าเราจะกลบลิปติ้นที่มีสีแวววาว บนลิปเนื้อครีมเราก็ได้ อยู่ที่ว่าเราจะ แต่งแบบไหน แนะนำว่าให้ใช้สีที่ไปด้วยกันได้นะคะ เขาจะได้ไม่กลบกันไม่ขัดแย้งกัน ลิปติ้นเนื้อเชีย เชียก็ มีความแวววาว บางเบา นะคะ แล้วก็มีไมก้าหรือ glitter ช่วยเพิ่มสะท้อนสีสันที่ ดูแล้ว bright ขึ้นมานะคะ ลิปเนื้อ sheer เนี่ยเราสามารถทาทับลิปติ้นได้นะคะ เพื่อเพิ่ม มุก หรือเพิ่ม ดูเป็นลุคที่แบบ ให้รายละเอียดเขานิดนึง มีความ แวววาว วิบวับวิบวับ อันนี้จะเป็นลิปกลอส แต่ใส่ไมก้าเพื่อให้เขาดูมีมิติมีความ แวววาวนิดนึงนะคะ ลิปกลอสนี่เราจะทาทับลิปติ้น ในการทาลิปสติกอย่างง่ายๆนะคะ เราควรจะ รองพื้นริมฝีปากเราด้วยลิปบาล์ม หรือลิปมัน นะคะเป็นการรองพื้นไว้ก่อนเพื่อทำให้ริมฝีปากเราได้รับการบำรุง ดูอิ่มเอิบ นะคะ ขอให้เป็นลิปบาล์มธรรมชาติหรือลิปบาล์มที่บำรุงนะคะ พอเราลงลิปบาล์มแล้ว เราก็ลงลิปติ้น นะคะ ลิปติ้นรอบแรกซะก่อนสักพักหนึ่งน้ำในส่วนผสมของลิปติ้นเขาก็จะระเหยไปนะคะ ก็จะเหลือแต่ลิปสีลิปติดที่ริมฝีปาก ถ้าไม่ต้องการเน้นสีหนัก เรากลบด้วยกลอสเลยค่ะ หรือ จะกลบด้วยลิปบาล์มอีกทีหนึ่ง ก็ในวันทำงานก็จะดูไม่ใช่คนแต่งหน้าจัด แต่จะเป็นลุคที่ดูเบาๆสบายๆนะคะ และถ้าเกิดว่าไปทานอาหารกลางวัน เราก็ต้องเช็ดริมฝีปากสักนิดนึงส่วนเกินของลิปสติกนะคะ แล้วเราถึงจะทานอาหาร พอทานเสร็จอะไรเสร็จบ้วนปากเรียบร้อย เราก็เช็ดริมฝีปากให้ดี ลงลิปบาล์มบำรุงสักรอบหนึ่ง ทาด้วยลิปติ้นที่เป็นน้ำ หรือจะ top ด้วยสีอีกสีหนึ่ง เป็นการ blend สีกันนะคะ ถ้าแวววาวไม่พอ หรือว่าดูหนักไปแล้วก็ใช้ลิปครีมทาทับ ง่ายมากเลยค่ะ เพราะลิปติ้นนี่เราทาทับได้บ่อยเท่าที่ต้องการ หรือว่าลิปเนื้อซาติน หรือลิปกลอสนะคะ ง่ายๆค่ะ เป็นการแนะนำการใช้ลิปติ้นที่ง่ายๆ เป็นไงคะ การใช้ลิปติ้นไม่ยาก เหมาะสำหรับวันทำงานวันสบายๆอยู่กับบ้านเพิ่มสีสันสักนิดนึง ไม่ให้ปากเราซีด ถ้าจะไปงานเราก็เติมลิปกลอสไป ถามว่าลิปติ้นนี่อยู่ทนนานไหม ได้ระดับหนึ่งนะคะ เพราะส่วนมากเราจะใช้สีที่เป็นสีผสมอาหารทำ เพราะสีผสมอาหารจะเป็นสีน้ำ สีนี้จะติดแน่นนะคะ ติดนานประมาณ 24 ชั่วโมง ถึงจะหายไป หรือว่าเราแปรงฟันล้างหน้าใช้คลีนซิ่งเช็ด สีก็หลุดไปแล้ว นั้นไม่เป็นอันตราย ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกนะคะ ลองเข้ามาทักถามมาคุยกันที่เพจโรงงานผลิตสบู่ รับสร้างแบรนด์สบู่ by Krusu หรือ add เข้ากลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี ตอนนี้ครูกำลังเปิดสอนคลาสลิปติ้น และก็ขณะเดียวกันครูก็มี ingredient ทุกๆตัวให้ สามารถซื้อชุด DIY ลิปนี่ทำได้เลย เพียงแต่หา packaging เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ หรือไม่ถนัดทั้ง 2 อย่าง ใช้ Line แอดก็ได้นะคะ Line แอด @Krusu เราจะมีแอดมินและมีทีมงานคอยตอบคำถามข้อสงสัย พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ